เรียกว่าเริ่มต้นสตาร์ทถ่ายทำกันแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องแค้นของผู้จัดแอนทองประสมด้วยมีการปล่อยภาพของเหล่านักแสดงที่เข้าฉากกันเซตใหญ่และบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นจัดเต็มสุดๆทั้งแต้วณฐพร นายณภัทรและก็แอฟทักษอรรวมถึงดีเจพุฒอีกด้วยและงานนี้นะคะยังได้เริ่มเปิดตัวนักแสดงอีกหลายคนทั้งวุ้นเส้นวิริฒิพาปั้นจั่นปรมะอ้นศรีพันธ์ต้นหอมศกุนตลาและก็อื่นๆอีกหลายคนนะคะและจากภาพที่ปล่อยมาเคมีของแต้วณฐพรและนายณภัทรจัดว่าไม่ธรรมดาดูเข้ากันได้ดีมากเลยทีเดียวในขณะที่นางเอกสาวแอฟทักษอรก็ดูสวยเลอค่าดั่งนางพญาสุดๆเรียกว่าเสริมส่งให้ละครแค้นน่าดูแบบอดใจรอไม่ไหวแล้วนะคะแต่สำหรับเรื่องลงจอเนี่ยต้องรอกันติดตามต่อไปนะว่าจะลงจอให้ดูวันไหนและเวลาไหนสำหรับเรื่องนี้นะคะถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้แฟนๆละครช่องช่องสามได้ดูกันนะคะ